สวัสดีครับ STAMP ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ชุดชีวิตไทยในชนบท ดวงที่หนึ่งก็จะเป็น STAMP ห้าสิบสตางค์เลี้ยงเป็ด ชุดนี้จะมีทั้งหมดสี่ดวงครับ วันที่สี่เดือนสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราคาซื้อขายทั้งชุดสี่ดวงครับ ก็ สิบเอ็ดจุดห้า ดอลลาร์ ค่าส่ง ห้า ดอลลาร์ รวมเสร็จแล้วก็คือ สิบหกจุดห้า ดอลลาร์ครับ คิดเป็นเงินไทยรวมค่าส่งแล้วก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท แปดสิบ สตางค์ ราคานี้เป็นราคาโดยประมาณครับ ส่วนราคานั้นเดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะมานำเสนอที่นี่นะครับ เข้าไปที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ จากนั้นก็คลิกคำว่า STAMP ก็จะเข้ามาที่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็สามารถมาดูราคาได้นะครับ ตอนนี้ก็ชมดวงที่หนึ่งไปก่อนครับ